หิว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 
พริมเหตุใดเองถึงได้ร้องเสียงดังเอะอะเยี่ยงนี้
ก็ฉันหิวนี่งาม หิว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 
ข้าก็หิวเช่นกัน ตรงนู้นมีป่าเราไปหาของป่ากินกันไหม พิมพ์งาม
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละไอ้ก้า ในป่าน่าจะมีลูกไม้อยู่มากเชียว
พิมพ์ก้า ฉันเคยได้ยินว่าที่ป่าแห่งนั้นมีอาถรรพ์น่ากลัวยิ่งนัก
พวกเองมีข้าอยู่ทั้งคน พวกเองจะกลัวอันใดหรือ
<laughs> อย่างเองหรือไอ้ก้าจะมาดูแลพวกข้า ดูแลตัวเองเสียก่อนดีกว่าไอ้ก้า
ข้าดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เองพูดเช่นนี้เองจะหาเรื่องข้าหรือพิมพ์
พอเสียทีพิมพ์ก้า ข้าว่าเราไปดีกว่า มิฉะนั้นฉันจะเปลี่ยนใจ จะมาว่าฉันทีหลังมิได้นะ
ถ้างั้นเราไปกันเลย ระวังนะ ค่อยๆ พิมพ์งาม ดูนั่นสิ ใช่อึ่งแม่ ใช่ไหม ค่อยๆนะ
พิมพ์ก้า ดูนั่นสิ เหตุใดท้องฟ้าถึงได้ดับยามนี้กันหรือ
นั่นสิ แปลกยิ่งนัก
นี่มันเกิดเหตุอันใดกัน
ใช่ นี่มันคือเหตุอันใดกัน
โอ้ยสอบเสร็จที่เทียนเนาะสูสวงเนาะ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเวเวลาเกรดออกมา มันจะเป็นยังไง
เนาะ
ก็ว่าสลับถ้าเราเข้าไปเที่ยวกับห้อง
เออห้องวางสาระห้องพี่เดียวได้ดีเนอะ
เอาก็สั่นเขาไปไหว้พระทำบุญกันบ่ฮะไปบ่
อืมก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหน้าตาอย่างเธอคิดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอะ
หน้าตายังเธออีกที่ห้ามีสิเขาว่าได้แล้วบางหอนเด้อ
อุ๊ยทับทิมเขาบอกซ่านฉันออกจะสวย
เอีย
กษัตริย์เข้าไปไหว้พระแล้วก็ไปเที่ยวงานสนามกันเนาะสัน
หมายว่าก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าปิดเทอมทั้งทีอ่ะเราควรจะไปตั้งแคมป์กันดีปะ
ห้าไปตั้งแคมป์พูดกระดึงบ่
โอ้ยพวกไปดอกไก่พวกพ่อแม่ว่าให้ไปดอกสู
เอ้าว่าจะไปใช้สัน
เอาน้องบัวลำพูกับมีได้สูไปยังไก่แท้ผู้พานนี่เด็กก็ไปทำแม่
เออ
เออเนาะก็ดีเหมือนกันนะภูพานน่ะอยู่ใกล้แล้วก็สวยวิวสวยปลอดภัยด้วยแหละ โอเคปะ
เออก็สั่งกับตามนี่เนาะมือนี้เขาก็สอบมือสุดท้ายแล้วเขาไปบ่ายสาระในสวนกันบ่
เออเนาะ
ว่าสันเข้าไปเข้าไป
เออปะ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 
ปะปะปะ
อุ้ยสูกระทาแน่เอ้าอีหยังหนักคือแต่งตัวจังสั้นแปลกแท้
ไปถ่ายรูปกันดีไหมอ่ะ
ปะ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 
ปะ
ยิ้ม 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 งาม งาม พวกเองเป็นเยี่ยงไรบ้าง
ข้าไม่เป็นอันใดดอก
ข้าก็ไม่เป็นอะไร เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรกันหรือเหตุใดมันจึงเล่นได้
ฉันก็คิดเยี่ยงนั้น ที่นี่แปลกยิ่งนัก เป็นเมืองอันใดกันหรือ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะ
ไปไกลแล้วยังอีก
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ นี่พวกเองเป็นใครเหตุใดถึงมาจับตัวข้า
ก็เป็นในสันซูเออก็เป็นสัน
โอ๊ยก็ขอถ่ายรูปสมิซื่อๆก่อนบ่ได้สันบอก
เนาะ
เออ แล้วพวกตัวว่ากันมาใส่เท่ากันว่าจังซี่
พวกข้ามาจากเมืองมงกลนคร พวกข้าเก็บลูกไม้อยู่ในป่า อยู่ๆ พวกข้าก็มาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไรข้าก็ไม่รู้
เฮ้ย นี่หรือว่า
โอ้ย ball man ขามโคบมันเด้คือผู้ในหนังน่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเยี่ยงนั้น
โอ้ยมาตัวหลายว่ามันเด็กหน่อยได้นี่
โอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ว่าเด้แต่ว่าเขาเคยได้วิชาประวัติศาสตร์มันอยู่ที่ว่าเมืองอันบงบงกฎนครอหย่างนี้เป็นเมืองแบบว่าอุดมสมบูรณ์อูเขาอูนานนี่สิแม่
เสื้ออยู่ตี ball man อันเขามาล่ำแกบนตี ball man อยู่ในหนังได้นี่
ฉันไม่รู้ว่าพวกเองพูดเรื่องอะไรกัน แต่ฉันไม่ได้พูดปดพวกเอง
โอ้ยใครจะไปเชื่อพวกเธออ่ะ ไปไปกันเถอะ
หยุดก่อนพวกเองอีหยังข้าไม่รู้จักผู้ใดนอกจากพวกเอง ถ้าไม่รู้จะไปที่ใดเชื่อพวกข้าเถอะ
เอ้าเสื้อก็ได้สันป้าเฮา
เอ้าแล้วเขาจะไปพักกันอยู่ไหนสนะ
เออเนาะ
เอ้าไปพักบ้านเฮาดิบอ
โอ้ก็ดีเด้แต่ดีตัวข้าเจ้าแม่ บอกข้าเจ้าตกลงกันกับตกลงกัน
เธอไปบ้านเฮาน่ะ เธออย่าเว้าอย่างเด้อพ่อแม่เฮาสิสงสัยเข้าใจบ่
แม่นวลของอาย คืองามคักแท้ โอ้แม่แก้วตาดวงใจของอาย
ไอ้พี่ไงฉันเป็นปากหวานเนาะนะอีหลีน่ะ
อีพ่ออีแม่ห้ามมีกลับมาแล้ว สวัสดีจ้า
เอามาแล้วบ่ลูก
จ้า
เอาภาพไผมาพร้อมนี่คือว่าแต่งตัวประหลาดแท้ล่ะ
เอามื้อนี้มีงานโรงเรียนแม่พ่อก็เลยแต่งตัวจังซี่ล่ะแม่นบ่
จ้า
มื้ออื่นแม่พ่อสิไปเที่ยวหมู่เลยมานอนบ้านพ่อพาไปแน่เด้อ
อ่าก็ได้บักฮามเดี๋ยวพ่อพาไป
อีพ่อห้ามมีบอกแล้วไว้เอิ้นบักฮามบักฮาม ให้เอิ้นห้ามมีบอกจักเทียแล้ว
เออนะบักฮาม
พอพอพอลูกคูนี่ ห้ามีผ้ามูไปเปลี่ยนเสียผ้าแล้วไม่กินเข้าไปลูกหลาน
จ้าแม่ปะปะเฮาปะ
ไปไป
ที่นี่ใช่วัดใช่หรือไม่ ที่เมืองข้าก็มีเช่นกัน
ใช่แล้วก้า นี่ช่างงามเหมือนวัดของเราเยี่ยงนัก
เนี่ยแมนแมนมองนี่นะเป็นวัดมหาชัยเป็นวัดคูบานคูเมืองของหนองบัวหนองบัวน้ำพุเฮา
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีศิลปะหนองบัวลำพูนะ ก็คือมีหอไตรกลางน้ำด้วยแหละ ซึ่งสร้างมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ปีนะ สวยงามมากๆเลย ลองขึ้นไปไหว้พระดูไหม
ปะไปไปปะ
ไป นี่กล้าดูนั่นสิสวยจังเลยเนาะ
ข้าก็ว่างามยิ่งนักแต่เจ้างามยิ่งกว่า เจ้าเป็นทั้งหญิงทั้งงามทั้งกายทั้งใจ เสียจริง
โอ้ยพูดไปไม่ขนาดนั้นหรอก สวยเลยนะ
ถ้ากันไปใส่มากขึ้นหน้ามาเทอะโดนให้
โอ้ยแค่บอกให้ดูกล้าดูตรงนั้นเฉยอะมันสวยดีไม่เห็นนานตรงไหนเลยอ่ะ
เพราะว่าพวกเขาควรพากันไปแล้วล่ะ
แม่แม่มื้อนี้แม่สิไปงานงานในสวนน้ำ
ที่นี่ช่างงามยิ่งนัก ข้าได้มารู้จักพวกเอง ข้าได้ไปที่งามๆของเมืองนี้มากเชียว
ใช่เลยพิมพ์ ฉันชอบเมืองแห่งนี้ยิ่งนัก
จริงเหรอไหมดีใจมากนะที่ทุกคนชอบอ่ะ นี่ถ้ามีโอกาสน่ะไหมจะพาพวกเธอมาอีกโอเคไหม
ดีเยี่ยงนักแถมเมืองเนี้ยยังมีหญิงงามอย่างเองข้าชอบเยี่ยงนัก
พวกเข้าไปหาหมองตั้งแคมป์กันดีบ่สู
เขาว่าพักกันมองนี้ดีบ่
ว่าพักข้างล่างคือบดีก็ติเขาว่าหมองนี้มันอันตรายเด้เขาว่า
เราอยากพักมองนี้แหม่
เขาว่ามันอันตรายเด้เขาว่า
ใครอยากพักมองนี้ยกมือคืน ก็มีสองคน
ข้าว่าพักตามที่มินตาบอกดีกว่าไหม พื้นที่กว้างไม่ปลอดภัยในยามวิกาลเลย
เออก็ได้ก็ได้ถ้าเสื้อมองในดีกับภาพมองนั้นละ
ไปกันเถอะ
ปะไปเถอะปะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอมาก
เหมือนพายุที่พัดข้ามาเลย
ไปดูไปดูเร็วเผื่อเป็นแบบ ก้าพามา ก้าเดี๋ยวก่อน
ก่อนที่ข้าจะไปข้าอยากจะมีอะไรบอกเอง ข้ารักเองมากนะ เองเป็นหญิงที่งามที่สุดเลย
นี่นาฬิกาเนี่ย เวลาคิดถึงไหมอ่ะ ก็เก็บไว้ดูนะ ไหมก็รักก้าเหมือนกันดูแลตัวเองด้วยนะกลับบ้านดีๆนะ
ขอบคุณพวกเองยิ่งนัก
ข้ารักเองนะ
นี่ช่างเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเชียว ฉันจะไม่มีวันลืม
ใช่เลยงาม ฉันดีใจที่ได้รู้จักกับทุกๆคน
ว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอ ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุน